โอเคครับผม เฉลยตัวสามสิบหาของวังหินครับ เสียงน่าจะอยู่ในคลิปครับเดี๋ยวลงมาให้เบิ้งโตครับ ตัวน้อยๆตัวน้อยๆหัวกลมๆนึงครับ หัวน้อยๆกลมๆเสียงก็น่าจะถือว่าโอเคพอใส่ได้ครับผมฟังอยู่ไกลไป เนี่ยครับน่าจะเป็นสองกุกนะได้ยินเสียงขันอยู่ข้างในนี่ครับ น่าจะเป็นสองกุกเต็มแน่นอนเลยครับออกมารวมแป๊บเดียว อ่าชื่นชอบก็โทรเข้ามาหาผมได้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นี่ด้วยครับสวัสดีครับ